ดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะ ทุกคนค่ะวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้อง เขียนวันที่ผิดนะคะ ทุกคนค่ะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ สิบเก้า ค่ะทุกคนค่ะเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ สิบเก้า นี้จะเข้าปะปลายนะคะทุกคนเด่นแยกก็เข้านิดหน่อยเด่นรวมก็เข้านิดหน่อยเด่นประจำวันก็ นิดหน่อยนะคะทุกคนอย่างละนิดสองนิดนะคะทุกคนค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจห้าและสี่นะคะทุกคนบนมาสี่ เก้า หกล่างหนึ่ง ศูนย์ค่ะทุกคนหลุดนะคะพี่น้องคู่ด้านบนมาเก้า หกแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งค่ะทุกคนค่ะ เด่นประจำวันหลุดเด่นแยกหลุดเด่นรวมหลุดนะคะทุกคน เอาคักๆนะคะทุกคนพิเศษนะคะจะให้สองและหนึ่งนะคะทุกคนวันนี้มาเลขเด่นประจำวันนะคะบนมาสี่ สอง เจ็ดล่างสอง ห้า สองมาสองเด้งนะคะทุกคนมาน้อยเดียวคือเงียบหายไปเลยนะคะทุกคนค่ะ สองหากับสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อนะคะปกติจะให้สองและหนึ่งหลุดค่ะทุกคนบนมาแปด สาม ศูนย์ล่างสาม หกนะคะทุกคน เด่นรวมมาสามนะคะสาม สองเด้งนะคะทุกคนเข้าคู่สาม ศูนย์ ศูนย์ สามด้านบนหนึ่งคู่นะคะ วี พี ใจให้หกและห้าวันนี้หลุดยาวนะคะทุกคนบนมาเก้า เจ็ด สอง ล่างศูนย์ สองมาเข้าเลขเด่นประจำวันอีกรอบนะคะทุกคนเข้าคู่ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ด้านบนนะคะทุกคนค่ะ บางวันนะคะถ้าเลขเด่นแยกหลุดมันจะมาที่เด่นประจำวันจะเยอะนะคะทุกคนสังเกตดูนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สังเกตดูว่าถ้าหลุดนอยหนึ่งนอยหนึ่งแล้วนะคะทุกคนสองนอยแล้วนะคะให้ทุกคนหยุดแล้วก็ไป โฟกัสที่เด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนการสังเกตของที่ที่ใจทำมานะคะทุกคนมาต่อนะคะ วันที่ ยี่สิบ ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ สิบเก้า มาคำนวณนะคะทุกคนปกติพิเศษ วี ไอ พี สี่ ตัวบนค่ะ ปกติหนึ่งแปดสามศูนย์พิเศษห้าสี่สองเจ็ด วี ไอ พี แปดเก้าเจ็ดสอง หนึ่งบวกแปดบวกสามบวกห้าบวกสี่บวกสองบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสองได้ห้าสิบหกนะคะทุกคน ห้าสิบหกลบหนึ่งเหลือห้าสิบห้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเจ็ดค่ะ ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะวันนี้ใครอยากได้สามตัวเอาห้ามาด้วยนะคะทุกคนแต่ว่า อ่าเลขสามตัวคือหลุดนะคะ ทุกคนเดือนหนึ่งจะมาสองครั้งถึงสามครั้งนะคะ ทุกคนค่ะ กับบ่ต้องตามก็ได้นะคะ ทุกคน ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้าหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะทุกคน ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะห้าหนึ่งค่ะห้าสาม ห้าห้าด้านหน้านะคะทุกคน ห้าหกหกห้าก็ด้านหน้าค่ะทุกคนค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็ด้านหน้าห้าเก้านะคะหกหนึ่งถึงหกเก้าหกหนึ่ง หกสามหกสี่ หกห้าห้าหกนะคะหกแปดหกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะเจ็ดสอง จะลืมหกสองนะคะทุกคนขอหกสองอีกหนึ่งคู่นะคะทุกคนค่ะ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะทุกคนเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะทุกคนค่ะชอบหรือเปล่านะคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเรามาดูตัวเด่นนะคะค่อยตัดสินใจนะคะคู่ด้านบนย้ำนะคะทุกคนอย่าเอาทุกคู่นะคะคู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะทุกคน เด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะพี่น้องแปดและเจ็ดนะคะพิเศษสองและหนึ่งค่ะ ปกติศูนย์และเก้า วี ไอ พี เจ็ดและหกนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคู่ด้านบนนะคะสมมุติว่าแปดและเจ็ดนะคะทุกคนห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดนะคะสองและหนึ่งจะเป็นห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองห้าหกสองเจ็ดสองนะคะถ้าชอบคู่ด้านบนนะคะ ปกติอยู่ที่ศูนย์และเก้า ศูนย์คู่ด้านบนไม่มีจะเป็นห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้านะคะทุกคน วี ไอ พี เจ็ดและหกนะคะห้าหกหกหกเจ็ดหกห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะทุกคนมาดูเด่นรวมของเรานะคะทุกคนค่ะเด่นรวมคืออะไรนะคะ เด่นรวมคือลูกเอ่อมัดรวมทุกทุกนอยเลยนะคะทุกคน คือเลขเจ็ดและเลขห้านะคะทุกคนค่ะนี่คือการมัดรวมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะมันจับยากทุกคนจับเด่นแยกเด่นประจำวันได้เลยนะคะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะแปดห้าห้าแปดนะคะเจ็ดแปดแปดเจ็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 ดห้าห้าเจ็ดจับแบบนี้มาทุกหน่อยนะคะนอยต่อไปมาเหมือนกันนะคะทุกคน มากบอกค่ะพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้นะคะมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันอาทิตย์นะคะ ขอโทษขออภัยนะคะอยู่ที่หนึ่งและหก เลขเบิ้ลประจำวันคือหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะถ้าใครไม่ชอบเลยนะคะทุกคนเด่นแยกยุ่งยากนะคะทุกคนจะตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะทุกคนค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะทุกคนกดติดตามนะคะทุกคนกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ